สวัสดีครับจะพามาดูเหรียญตัวหนึ่งนะครับผมชื่อ WSB นะครับผม เข้าตลาดนะครับ test ขึ้นไปที่ประมาณนี้เลยครับสูงมากนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแรง robot หรือเปล่านะครับผม 0.08 แล้วก็ทุบลงมาล่าสุดอยู่ 0.03 เริ่มมาตั้งแต่ 0.01 นะครับ ก็ 100% กว่าๆนะครับผม 100 200% แต่มาดูนิดนึงนะครับทำ frame S4 เพื่อนๆดูนะครับS4 แล้วก็ Day 1 เพิ่งเข้ามาวันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับเพื่อนๆ WSB นะครับทำอะไร WSB นะครับ WSD ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับมาดูด้วยกันนะครับผม WSB นะครับ ข่าวสารนะครับ WSB Coin นะครับผมที่เห็นมาก็คือจะเป็นเว็บเทรดระดับโลก ขอบคุณข้อมูลสำหรับสยามบล็อกเชนที่ผมจะอ่านต่อจากนี้ไปนะครับ ดูไว้กับเพื่อนๆนะครับผมเว็บเทรดคริปโตระดับโลก FTX เปิดตัวดัชนี Wall Street Bets นะครับผมหลังปั่นราคา GameStop และ Dogecoin อย่างประสบความสำเร็จ โอ้โห อย่างประสบความสำเร็จเลยนะครับ เว็บกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีระดับ FTX นั้นได้นำการ list ดัชนี Wolf Wall Street นะครับผม Wall Street ก็คือเป็นของตลาดหุ้นใหญ่เลยนะครับ ชื่อดังดังกล่าวมาจากกลุ่มในตำนานจาก Reddit หลังที่พวกเขานั้นประสบความสำเร็จในการปั่น GameStop และเหรียญ Dogecoin นะครับ ช่วงนั้นน่ะปั่นกันหลายเป็นหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆนะครับเพียงไม่กี่วันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยทาง FTX นั้นได้ออกมาประกาศว่า บล็อก BLOG นะครับผมของเขาว่าดัชนีนี้ประกอบไปด้วยนะครับผมนิเคอีกนะครับผมแล้วก็ BlackBerry นะครับผม EMC นะครับก็เกี่ยวกับหุ้นนะครับผมเกี่ยวกับหุ้นใหญ่นะครับเกี่ยวกับหุ้นต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับศึกษาต่อผมอาจจะตะกุกตะกักไปบ้างแต่ก็เอามาฝากเพื่อนๆว่ามีเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับของ Wolf Wall Street นะครับผมก็คือตลาดหุ้น ระดับโลกนะครับผม ดังนั้นหุ้นดังกล่าว Dogecoin จะส่งผล 99% ต่อดัชนีในขณะที่ FTT นั้นอยู่ราว 1% นะครับการ list ดัชนีดังกล่าว นั้นมีขึ้นหลังจากที่ความต้องการในตัวหุ้นต่าง WSB ราคาปั่นราคาหุ้นขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมถึงกระแสบนโซเชียลที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกขณะนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของการเอาชนะนักลงทุนทุกสถาบัน โดยรายย่อยเนื่องจากนอกเหนือจากหุ้นเหล่านี้ เรายังได้เห็นเหรียญราคาโดสกอยที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงอย่างมาก จนวัน มันพุ่งไปตามจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับผม โอเคครับก็ศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับศึกษาเพิ่มเติมนิดนึง นะครับผมว่าเหรียญตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรและมันดีหรือไม่นะครับว่าเป็นเหรียญมีมหรือเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปศึกษาขอย้ำครับไปศึกษาดีๆผมแค่อ่านมาแวบๆแล้วก็เห็นมาวันก่อนว่ามันพุ่งเข้ามาแต่ตอนนี้เพื่อนๆก็ศึกษาต่อตอนนี้มันอยู่ในเว็บ OKEx นะครับเพื่อนๆที่ผมโพสต์เนี่ยไม่ใช่ว่าใช้คุณซื้อนะครับให้ไปดูเอาเองนะครับว่ามันจะลงต่อไหมหรือว่าจะขึ้นแดงก็นั่นเป็นปัญหาของคุณแต่ปัญหาของผมคือผมเห็นเว็บมาก็เอามาบอกกล่าวนะครับไม่ใช่ว่าเห็นเสร็จผมทำมาก็ซื้อทำมาก็ซื้อไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะครับผมประมาณนั้นนะครับไม่ได้ต้องการด้วยแต่ที่ผมดูเนี่ยผมเอาว่า ไว้ดูนะครับแล้วก็หาแนวคิดแล้วก็อาจจะเข้าจังหวะลงทุนแล้วแต่ว่าตัวไหนผมจะเข้านะครับแต่เหมือนตอนเช้าเนี่ยราคาเนี่ยผมก็ซื้อจริงๆเลยผมเข้าจริงๆเลยตอนนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็มาบอกกล่าวกันนะครับผมอยู่ในเว็บ OKEx นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเว็บเทรดเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับแนบลิงก์ไว้ให้ นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มาบอกกล่าวกันเพียงสั้นๆนะครับผมโชคดีครับ